สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 64 นะครับ โจทย์ สถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถามข้อ 30 ถึง 31 ร้านขายขนมปังแห่งหนึ่งสามารถผลิตขนมปังได้ไม่เกินวันละ 60 ก้อน โดยมีต้นทุนการผลิตขนมปังก้อนละ 20 บาท และมีค่าใช้จ่ายประจำคงที่ เช่น ค่าจ้างคนงาน ค่าแก๊ส ค่าไฟฟ้า เท่ากับ 1,600 บาทต่อวัน ร้านแห่งนี้ตั้งราคาขายขนมปังก้อนละ 140 ลบ 2x บาท เมื่อ x แทนจำนวนขนมปังที่ผลิตได้ในแต่ละวัน วงเล็บก้อน ข้อ 30 ร้านขายขนมปังแห่งนี้ต้องผลิตขนมปังจำนวนน้อยที่สุด วันละกี่ก้อนจึงจะได้กำไร หากร้านแห่งนี้ขายขนมปังที่ผลิตได้หมดทุกวัน ข้อนี้นะครับเขาต้องการรู้ว่าต้องผลิตขนมปังวันละกี่ก้อนจึงจะได้กำไรคำว่าจึงจะได้กำไรหมายความว่ากำไรต้องมากกว่า0นะครับ ไม่ใช่มากกว่าเท่ากับ0ในที่นี้ปกติกำไรเท่ากับขายลบด้วยทุนนะครับ ขายของเรานะครับ ในที่นี้เราขายขนมปังก้อนละ 140 ลบ 2x แล้วคูณกับ x อยู่นะครับ อันนี้คือก้อนละคูณกับจำนวนก้อนที่เราผลิตขึ้นมา ทุนของเราคือเราผลิตก้อนละ 20 บาท x ก้อน แล้วยังมีค่าใช้จ่ายประจำคงที่ซึ่งก็เป็นทุนแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราต้องการให้กำไรมากกว่า0นะครับ เราก็มาตั้งเป็นอสมการขึ้นมา ตัวนี้คือ 140x ลบ 2x กำลัง2ลบ 20x ลบ 1,600 มากกว่า 0 ตัวนี้คือลบ 2x กำลัง2บวก 120x ลบ 1,600 มากกว่า 0 กลายเป็น x กำลัง2ลบ 60x บวก 800 น้อยกว่า 0 แยกตัวประกอบเป็น x ลบ 40 x ลบ 20 น้อยกว่า 0 นะครับ ดังนั้นตัวนี้คือ 20 แล้วก็ 40 บวกลบบวกเลือกตรงช่วงนี้มาตอบนะครับ ดังนั้นขนมปังจะต้องผลิตอยู่ในช่วงที่มากกว่า 20 แต่น้อยกว่า 40 จึงจะมีกำไรนะครับ แล้วเขาต้องการผลิตน้อยที่สุด น้อยที่สุดในที่นี้เนื่องจาก x มากกว่า 20 นะครับ เราเลยตอบว่า x เท่ากับ 21 ก้อนนะครับคำตอบข้อ 30 ก็เลยกลายเป็นเท่านี้ ส่วนในข้อถัดมา วันที่ 1 ร้านขายขนมปังแห่งนี้ได้ผลิตขนมปัง 25 ก้อน และขายหมดในวันเดียว โดยมีต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายประจำคงที่เท่าเดิม ส่วนวันที่ 2 ร้านขายขนมปังแห่งนี้จ้างคนงานเพิ่ม 1 คน และผลิตขนมปังได้ 30 ก้อน ทำให้ค่าใช้จ่ายประจำคงที่เพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 100 บาท และขายหมดในวันเดียว กำไรที่ได้จากการขายขนมปังในวันที่ 2 เปลี่ยนแปลงจากกำไรที่ได้จากการขายขนมปังในวันที่ 1 ตรงกับข้อใด ก็ให้หากำไรนะครับในวันที่ 1 กับวันที่ 2 แต่วันที่ 2 เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก 100 บาท ดังนั้นค่อยๆคิดทีละวันนะครับ จากวันที่ 1 นะครับ สิ่งที่เรา set up ไว้นะครับ จากข้อนี้กำไรคือเท่านี้อยู่นะครับ มันคือ 140 ลบ 2x คูณกับ x แล้วลบกับ 20x แล้วก็ลบกับ 1,600 เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับ 140 ลบ 2x คูณกับ x ลบ 20x แล้วก็ลบ 1,600 นะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราผลิตตัวนี้ 25 ก้อน ถ้า x คือ 25 กำไรจะเท่ากับ 140 ลบ 2 คูณ 25 แล้วคูณกับ 25 ลบกับ 20 คูณ 25 แล้วลบกับ 1,600 ตัวนี้ออกมา 140 ลบ 50 เหลือ 90 คูณ 25 ลบกับ 500 ลบกับ 1,600 90 คูณ 25 ได้ 2,250 ลบกับ 2,100 เลยเหลือกำไร 150 บาท ส่วนในวันที่ 2 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายคงที่ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีก 100 บาท แปลว่ากำไรคือ 140 ลบ 2x คูณกับ x ลบกับ 20x แล้วลบกับ 1,700 เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีก 100 บาทนะครับ ในค่าใช้จ่ายประจำ ทีนี้เราขายขนมปังได้ 30 ก้อน ดังนั้นกำไรเลยมีค่าเท่ากับ 140 ลบ 2 คูณ 30 แล้วคูณ 30 ลบกับ 20 คูณ 30 แล้วลบกับ 1,700 ตัวนี้คือ140ลบกับ60เหลือ80นะครับ คูณกับ30ลบกับ600ลบกับ1,700ดังนั้นตัวนี้คือ2,400ลบกับ2,300แปลว่าตัวนี้คือกำไร100บาท ดังนั้นจากวันที่1มาเป็นวันที่2นะครับกำไรลดลงนะครับ50บาทคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อ4นะครับ ก็ทั้ง2ข้อนะครับเป็นแบบนี้นะครับทั้ง2ข้อ ก็ยังไม่ได้มีเรื่องสูงสุดต่ำสุดนะครับแค่ตั้งสมการ อสมการให้ถูกต้องนะครับ โอเค